เครื่องอบผ้าสมัยนี้ทันสมัยขนาดนี้เลยเหรอ เปิดในหนึ่งวินาที ไม่ต้องติดตั้ง ความจุขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย ลิตร การซักเสื้อผ้าของทั้งครอบครัวไม่ใช่ปัญหา รูดซิปขึ้น การดำเนินการยังคงง่ายดาย สามร้อยหกสิบ องศาการอบแห้งแบบหมุนเวียน ใช้เวลาเพียง ห้า นาที เสื้อผ้าแห้งแล้ว อบผ้าออกมาฟูและนุ่ม เมื่อไม่ใช้งานสามารถจัดเก็บได้โดยไม่เปลืองพื้นที่ ถ้าชอบก็เอากลับบ้านไปซักอันสิ เสื้อผ้าที่ซักเสร็จแล้วของบ้านฉัน กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำงานเลย ช่วงนี้เป็นฤดูฝนและฤดูหนาวที่มีฝนตกบ่อย เสื้อผ้าที่ซักแล้วแห้งไม่สนิท ยังง่ายต่อการชื้นและมีกลิ่นอับ ตอนนี้คนรวยต่างก็ใช้สิ่งนี้ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด แต่เครื่องอบผ้ากลับแซงทำได้ดี การออกแบบของมันดีมากจริงๆ ไม่จำเป็นต้องติดตั้ง เปิดในหนึ่งวินาที มีความจุถึง หนึ่งร้อย ลิตร แค่เสียบปลั๊ก ใส่เสื้อผ้าที่ซักแล้วเข้าไป กดสวิตช์ เป่าลมหนึ่งวินาที การออกแบบช่องลมคู่ ระบบอบแห้งแบบหมุน สามร้อยหกสิบ องศา เวลาที่ดูซีรีส์เสื้อผ้าก็แห้งแล้ว ยังช่วยคุณดูแลเสื้อผ้าให้แล้ว ในขณะเดียวกันก็ฆ่าเชื้อและกำจัดไรฝุ่นบนเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่อบแห้งด้วยมัน อบอุ่นและนุ่มนวลยิ่งกว่าการถูกแดดเผา ยังรองรับการตั้งเวลาปิดอัตโนมัตินานสุด แปด ชั่วโมง ใช้เสร็จแล้วเก็บขึ้นไม่เปลืองที่เลย กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ที่บ้านควรมีเครื่องอบผ้าไว้เครื่องหนึ่ง มีเสื้อผ้าสำหรับทั้งครอบครัว สามารถอบแห้งได้ในครั้งเดียว อัปเกรดด้านบนด้วยช่องลมคู่ พื้นที่การอบแห้งที่ใหญ่ขึ้น ใส่เสื้อผ้าที่เปียกเข้าไป เอาออกมาก็ลงมือทำเลย เทคโนโลยีในปัจจุบันเข้าใจคนขี้เกียจจริงๆ ตอนนี้โรงงานมีโปร ราคาถูกจริงๆ ชอบความสะอาดคลิกวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลย